มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกค่ะ เป็นเลข 3 ตัวนะคะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ